สมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาตลาดกรมชลกันผมว่าเรามี อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูให้ ใจตลาดกันเนาะนะครับว่ามีอะไรบ้างมีของป่ามีของอะไร แปลกๆใหม่ๆบ้างเดี๋ยวให้มาดูกันนะครับผม มีหอมแดงกันนะฮะเนี่ย อีกด้วยครับ บดแห้งนะฮะ เห็นนะฮะลูกแห้วนะฮะมีรากบัวด้วยครับเอาด้วย ฮะอันนี้ให้ครับ ขาวๆนี่ฮะ10 บาทครับผมเลือกครับ รากไม้ต่อไปนะครับผมด้วยนะ ตาตาลอันนี้ตาตาลด้วยนะครับแต่ทุ่งเลยนะครับ ทองด้วยงั้นนะ2 ฟอง 6เงินนะครับ แต่ทุ่งครับผมอร่อยมากๆครับ
มีอยู่10 บาท
จุดอื่นต่อครับมีปลาด้วยครับ นี่ครับ ปลาสลิดตัวเบ้อเริ่มเลย ปลานิลปลาอะไรหวานมีพริกแกงกันนะครับชอบเลยชอบหนูครับมีหอยมีกับข้าว เครื่องแกงฮะ ผัดพริกฉาปลาด้วย มีปลาคังแล้วนะฮะ หมูป่าหนังหมูป่า ปลาหลด ปลาไหลของป่าเพียบเลยฮะ ใครชอบนะฮะมาเลยฮะตัวโตๆ นี่ผมก็พามาชมนะฮะอาหารป่าเนาะอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานอาหาร ของนี่มี สิ่งที่ขาดไม่คือไข่ผำครับ อุ้ยนี่ มีผำด้วย เลยครับผมว่าจะไปทำน้ำจิ้มมะกอกก่อนอาหารนะครับอร่อยอร่อยครับนี่ผมมาดูต้นไม้นี่มีปลาขอนาแล้วนะฮะ ปลาช่อนนาด้วย จานเพียบเลยครับมีกบ ชำแหละแล้วนะฮะ มีปลาชำแหละแล้ว ด้วย
ไปยันได้เลย
แปะนี่ อันนี้หกบ่ หกบ่ หกอันเนี้ย ที่นี่ มาดูมาว่าอาหารอีสานครับผมมาดูอาหารอีสานเห็นไหมน่าจะ มีหน่อหวายอยู่นะฮะ อันนี้พามาชมครับผม น่าจะทำหน่อหวาย สุดยอดเลยครับ มาเล่นไหมครับผมมาเล่นไหมสวยมากๆนะฮะ
ต้มกินอร่อยอยู่
สิ่งที่ชอบมากนะฮะหน่อไม้ สุดจริงฮะ ชะอมสวยมาก ชะอมสวยมาก โอ้เก่งผักกาดน้อยเหมาะครับ ครับครับ
จอมขายไหน
อันนี้มาจากบาทครับเนี่ย10 บาท เออ เหมาะคักปะ เหมาะคัก เดี๋ยวเราวันนี้มีปลาทูฮะ50 บาท 60 บาท มีมะม่วงเลยฮะ35 บาทแตงไทยด้วย25 บาทโคตรฮะ35ตองมีตองน้ำมะพร้าวตลาดผลไม้กันครับ โอ้ ลำไยอีดอ มีองุ่นด้วยครับ ส้มด้วยสายน้ำผึ้งฝาง ส้มลูกเบอเริ่มเลยครับด้วย อาหารทะเลครับผม เพียบเลย ไก่ย่างบางตอเลยนะครับ วันนี้จะเป็นโซนครก มีไม้ตะพดสำหรับผู้ใหญ่นะฮะ โซนเกี่ยวกับ อาหารการกินต่างๆเครื่องสำอางครับโซน ของที่มาจากเอาท์เลทครับเอามาเลทเรามาเลือกดูเลยกันว่าตรงไหนที่ ไหนบ้างครับผมเอาท์เลทครับ ชามใบละ20 บาท เดินดูเรื่อยๆครับผม กันหนาวสำหรับปีใหม่ครับ เอฟเสื้อสักตัวดีกว่าฮะ20 บาทเองฮะ มาดูโซนตลาดมือสองกันแล้วกันครับ เลยครับผม ดูโซนนี้กันครับ มือสองนี่ก็จะโยนมาทางนี้หมดเลย ผ้าห่มนวมหนาหยิบไปเริ่มเลยลูกค้าเลือกอยู่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของมือสองอะฮะเทียบเลย60-70เป็นเสื้อผ้ามือสองช่วงซีซั่นนี้ช่วงแคมเปญนี้ก็น่าจะ นั่นเยอะอยู่นะฮะ เพียบเลยอะ ถ่ายให้ดูแบบเร็วๆนะฮะ ชาบาง4ตัว100 3ตัว150 บาทเป็นยังไงเราก็บางครั้งนะฮะการมีทางเลือกขายตามยุคเศรษฐกิจเนาะนะครับเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ค่อนข้างที่ประชาชนก็ จับจ่ายใช้สอยน้อยนะครับก็ต้องอะไรที่มันถูกลงบางเราก็ต้องเลือกเอานะฮะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเลือกที่แบบ ใช้เหมาะกับตัวเองรัดเข็มขัดนะครับเหมาะตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ไม่ถูกไม่แพงอยู่ที่เราพอใจครับ นี่เองก็เดินมาเรื่อยๆครับเดินพาชมไปเรื่อยๆก็ มีเสื้อผ้าหลากหลายมือสอง เพียบเลยนะครับเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายนะครับ แล้วแต่คนชอบครับผ้ากันหนาวนะเสื้อกันหนาวเนี่ยเพียบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโซนมือสองกันบ้าง เอา character แบบบางสิ่งบางอย่างถ้าใครชอบเลือกดี ถ้าคนไหนที่เลือกที่สิ่งดีก็ลองมาหาดูครับมาชมครับพามา ดูเรื่อยๆครับอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ดูเนาะนะฮะ น้องๆก็เลือก50 บาทนะฮะ เรื่อยครับเดี๋ยวพาไปดู มี10 บาทด้วยนะครับผม มาดูทางเลือกตรงนี้บ้างครับ แบบนี้ด้วย5 ใบ 100ครับ อีกรอบนึงนะครับ ตามญี่ปุ่น200 กว่าบาท สัตว์สนุกครับ ประเทศไทยนะ ถ้าใครไม่ใช่คนไทย ชอบถ้วยนะครับโอชามต่างๆของญี่ปุ่นนะฮะก็ไม่แพงครับผม ใบนี้ฮะสวยดี ยังใหม่อยู่นะฮะ อันนี้ด้วยฮะ ชมไปเรื่อยๆครับผมนะฮะมันมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ เพื่อนสมาชิกท่านไหนก็สนใจผมบางครั้งอาจจะหยิบให้ดูนะฮะ ต่อด้วย ตรงนี้ก็น่าจะน่าสนใจหลายๆอย่างครับก็เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ แกดเจ็ตเล็กๆน้อยๆนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไม้กอล์ฟเผื่อท่านสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับก็ มาซื้อมาหานะครับมาดูได้นะครับที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจหลายๆอย่างแต่อาจเป็นสินค้าที่น่าเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ มีโคมไฟด้วยนะฮะ มีโคมไฟด้วยมีอะไรหลายอย่างครับ โซนแกดเจ็ตนะครับพัดลมด้วย พัดลมด้วย ก็น่าจะเป็น ให้ดูประมาณนี้ก่อนฮะ นี่ก็เป็นโซนของใช้ต่างๆนะฮะ ก็หิวข้าวครับโอเคนะฮะสำหรับ ให้เผื่ออีกสักหน่อยฮะ นี่ก็มีโต๊ะหอบูชาเฟอร์นิเจอร์มือสองนะฮะอะไหล่รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะฮะ มาเลือก มาหามาซื้อมาหาดูครับผมถูกแพงไม่มากอยู่ที่เราพอใจครับ โอ้ยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไปเดี๋ยวไปโซนอาหารกันครับ